อ
เออเกินไป นั่นไงกูว่าแล้ว
เบื่อไอ้พวกรีบบวกว่ะ
โอ้โห มันบวกกันตรงตาแล้วครับพี่ มันแตกพ่ายกันแล้วครับ
แล้วไงวะ แล้วไงใครแคน
มันแตกไปแล้วที่หนึ่งอะ
ขี้ ไกลจัด
ไม่ไกลนะ
ไกลมากเลย เหม็นมี
มาเร็วมาก โอเค
เหม็นจะมีเลยไอ้ Nutchapon มึงขับรถออกมาจากประตูเลย
อย่าบิน บินก็ได้แล้วแต่
หันขวาไปเจอเลยเฮ้ยมันอยู่ตรงตึกไอ้บี
เออเข้ามาแล้ว เข้ามายิงมันแล้วยังไงล่ะซาร่าน้อย มันจะหมดตีแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ย ยัง หน้าเขา
เฮ้ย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 บีบีบีจะโดนอ้อมหลังเอาไอ้ชิบหาย
น็อกหนึ่ง มิวรับช่วงต่อเลย
มันขึ้นมันขึ้นบนมันขึ้นบน ไอ้บี
มึงพูดมีกอทองแหละ
อุ้ยมิลาด
อยู่ไหนอะห้องด้านล่างเหรอด้านล่างกับเพื่อนเหรอ
เออเออแม่งแม่งหลอนแม่งหลอน มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไอ้ตรงห้องข้างใน ห้องนั่นน่ะห้องเดียวอ่ะเอออยู่ข้างใน
พอจะแตกแล้ว
มีคริปโต
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช้โดนอยู่แล้วก็บังกะลอ แล้วก็ฟิว ข้ารู้ข้าเห็นเพราะข้าฟังเสียงมันอยู่ เดี๋ยวมันโดนแน่
กูจะโดนมัน
กำลังลงจาก ที่สูงแม่งเจอแม่งพอดี
แป๊บนึงมิว
แม่งไม่เปิดใหม่
ขอเล่นก่อน
เดี๋ยวเขากลัวก่อน เบหลัง อ๋อ
เขาลงมาปั๊มยาอยู่ด้านล่าง
ขึ้นไปเบขึ้นไป
เลยไม่มีเดี๋ยวตายวงเอาเลย ล่างขึ้นไป
ขึ้นมานะ
อ่าฮะ
กอแตกละ
ปั๊มยา จะตายแล้ว
โอ้ดูตก
What
เฮ้ยชิบหาย
แพ้มาได้ไง
รอดไหม หืม เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปดูหลังวงก่อนนึงไปดิไปดูหลังวง มิวฝากดูตรงนี้ด้วย
หืม
ฝากดู โดนแล้วเหรอ ไม่นะ
มันมาแล้วเดี๋ย เข้ามาชิดแล้วเนี่ย
มันมาแล้วมิว
ระวังธนูข้างล่างในรูนั่นน่ะ
เออ
ก็มันอ้อมซ้ายว่ะ
มิวไปเล่นตรงซ้ายตรงนั้นอ่ะเออเดี๋ยวเขาเล่นตรงนี้ให้
นี่มันอ้อมซ้ายจริงด้วย
เออ
เดี๋ยวเอามา
โดนโดนไปยี่สิบ
อ้อมซ้ายตีนึง
เออมิวเล่นตรงนั้นเลยเดี๋ยวเขาสลิงไป
เหมือนไหวอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนฉันเก็บตีเดียวแตกอ่ะ
โอ้โหท้าทายท้าทายคุณอ่ะ
มันเข้าเองแล้วมันเข้าใกล้เองแล้ว
เอาแล้วทำไมไม่แล้วเพื่อนมาตามกูทำไมเนี่ยเฮ้ย let's go my friend no
เชียร์เลย
<laughs> ไม่รู้จะคุยกับมันยังไงดี จะบอกว่าเด็กเหี้ยมึงวิ่งตามกูมาสัสเขาว่ามันอยู่ในนั้นแน่เลยว่ะ
ยากแล้ว
อีกตี้หนึ่งอ่ะ
ไม่มันอยู่ข้างบนรีบไป
ไม่มันมีสองมันมีคือมันมีสองตี้นะเราเห็นแค่ตี้เดียวอ่ะ
เราเห็นมันอ้อมอ้อมซ้ายเนี่ยมันอยู่ข้างบนนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วก่อแตก
เห็นยัง
เฮ้ยมิว เขาบอกแล้วมันมีสองเขาบอกแล้วมันอยู่ในบ้านเชื่อเขายัง ก็บอกอยู่มันเหลืออีกตี้นึง
โอเคครับเชื่อแล้วครับ
<laughs> ไม่เชื่อกู
เพราะว่าเขาไม่เห็น
เขาเดาไงไม่ใช่อะไร
เรารอแล้ว
เดาถูกไหมไงเพราะมันอีกตี้หนึ่งมันไม่โผล่โน เพื่อนกูขยันไปตายจังวะ
อยู่มันเป็นตะกล้องเลย ไม่มันมันมันนั่งดูว่าเราสามคนเลยแล้วก็รอว่าเราบวกกันเสร็จ
ก็ใช่ไง
โดนนึกภาพออกเลย
ใช่ตอนแรกเขาก็จะตามมิวแหละ แต่เขารอดูไว้ว่าจะยิงมิวร่วงเปล่า
ไอ้ชิบหายเรา ล่วงเลยแม่งนั่งกันอยู่สามคนนั่งรอ <laughs> ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อย
ชุบก็รอชุบได้แต่หมายถึงปล่อยพวกมันเลยไม่ต้องบวก
เออ เสียดายว่ะที่ชุบทิ้งไปงั้นชุบมิวมันเล่นมันต่อได้
ช่างมัน เล่นยังไงล่ะของอยู่ข้างในไอ้ชิบหาย
เอาเดี๋ยวทิ้งปืนให้เขามีปืนแดงไงไม่ใช่อะไรเขาเล่นปืนแดงแดงกระบอกเดียวได้
เล่นยังไงล่ะ
เขาเล่นปืนแดง
เองเองรอเข้าฝั่งนี้รอเข้านั่นแหละถ้าตีมันแตก
เออรอตรงเนี้ย
มันมีฝั่งเดียวที่เข้าได้เองอ้อมมันก็ชาร์จ
ต้องให้ต้องให้ตีในบ้านอะแตกถึงจะไหว
เออสแกนก็ไม่กลัว
อืม
จังหวะนี้มันก็โดนเข้าเว้ย ไม่มันก็วิ่งมาทางเองเองระวังด้วย
เราอยู่ในวงไม่เป็นไร หัวหัวแตก
โอ้ยไปทักทายฝั่งนู้นอีกไอ้ชิบหายช่วยเหรอไปช่วยฝั่งนู้นอีก
หัวแตก
ก่อแดงด้วยข้างในอ่ะ
อ๋อก่อแดงตรงนั้นเหรอ
มีก่อแดงข้างในด้วย
เราอยู่ในวง
เฮ้ยธนูระวัง
มันจะเข้ากันวะมันต้องเข้ากันอยู่แล้ว <laughs> กูรอดูหนัง
เข้าอยู่แล้ว
กูรอดูหนังมันเข้ากัน
เองก็ดูขอบวงมันเดี๋ยว
เออเลย
เองก็ดูฝั่งนู้นสะพานเลย
ถ้า
วงมันไม่ไม่
มันต้องรอดูวงอะวงอยู่ตรงนู้นตรงมันหรือว่าตรงเราแค่นั้นแหละ
อยู่กับเรา
ต้องรอดูท้าย เฮ้ย
แต่ตีด้านขวามันต้องเข้า
เออ
จะเข้าแล้วน่ะ
รอ อย่าง
เข้าแล้วน่ะ แย้มดิ ยิงไม่เฉยไม่ต้องเข้าไป
ทีมแตกแล้ว
มาหมดแล้ว สวยโดนหมด โดนทุกตัว สวย เอาเอาเอา Nutchapon ไม่ไม่ช่วยเบียร์เลย
Nutchapon ใครวะไอ้เหี้ย
โอ้โห Nutchapon เออเหลือตัวเดียวเบียร์ ตัวสุดท้าย
Nutchapon เฉย
เดี๋ยว Nutchapon ด้วย
สลับกันขึ้น อ๋อมีเกาะทองเหรอ
Nutchapon รูดของอยู่
เออ Nutchapon
เดี๋ยวรู้นิดเดียวมันก่อแตกลูก
ว้าว อย่างเงา
Nutchapon ไอ้ยี่ปาก
วานปวนๆกับ Nutchapon รูดของอยู่
มันเจ้าเกาะเมื่อกี้เกาะมันแตก
เออ
มายืนรูดของเลย
เดี๋ยวยิงเวทล่วงไปก่อนมันหนีออกมาข้างนอกจริง
ไปห้องน้ำก่อน
โอเค
เดี๋ยวมาไปห้องน้ำก่อน